เดี๋ยวเราขอสลับที่กันนิดนึงเดี๋ยว
อ่าฮะ
เอาผมไว้ตรงนู้นดีกว่านี่
ผมว่าพี่อยู่นี่เหมาะเลยกำลังดีใช่ครับ
ว่าจริงเหรอเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
พี่จะไม่รู้สึกแย่มากพี่ครับที่มายืนอยู่นี้ถูกต้องที่สุดแล้วครับผม
พี่ว่านะ
ไม่ใช่เรื่องอายุนะครับ
ให้พี่จิ๊บไปนู่นใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องอายุครับ
นี่จะว่าอะไรไม่แต่จริงพี่ไปยืนอยู่กับจุ้มจิ้มพี่ก็เหมือนเห็นมาก
คือ พี่ยืนให้ถูกแล้วส่วนผมต้องมาอยู่ตรงนี้
โอเค
เออ
ครับ
ใช่ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครบลิฟ
อ่าเฮ้ย
งั้นเราสลับอีกนิดนึง
ครับเดี๋ยวนะ
อ่ะเดี๋ยวอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกบ้าง
ทำไมไม่ค่อยคุ้นเลย นะครับ
เรียบร้อยนะฮะ
ยังไงฮะ งงเลย
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราขอขอบคุณมากๆที่โต้ง
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้โหไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ
เฮ้ยบอกว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากวันนี้ขอบคุณจริงๆคือเรามีความสุขมากนี่จากใจนี่เนี่ยถ้าสมมติว่า
ใช่
อ๋อ
พูดบนเวทีอาจจะร้องไห้
อ๋อ
นะฮะ
พี่ขอแบงค์พันมาเช็ดน้ำตาสิครับ
แหม
เทคนิคนี้ดี
คงจะมีฤทธิ์คนเดียวที่พูดเช่นนั้นได้นะ
ไอ้มุก ครับ
น่ะ
พี่ก็พูดได้แต่ไม่มีใครมาให้ลิสักบาทเลยครับตะกี้ไม่ได้เหรอฮะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เอามาเช็ดสิเกี้ย ได้ตั้งเยอะไม่ใช่
ตะกี้เนี่ยประมาณเกือบ100,000 บาทนั่นน่ะ
เออ
โอ้เซนเนี่ยนะฮะทำด้วยกันทำด้วยอะไรก็ได้ที่ด่าได้ตลอดเวลานะครับ พี่รุ่นบอกว่าก็แบงค์ตะเกียเอามาเช็ดสิเซนบอกเตี้ย
เตี้ย
อะไรวะทำไมเตี้ยอะไร
นี่ นายเตี้ย
ไม่จะด่าก็แบบก็หันไปด่าโน้ตแล้วหันมาหาพี่แล้วมันเป็นงูพิษ
ก็บอก
เอางี้พี่อยู่ตรงกลางเราเป็นทางการดีกว่าครับครับผมครับ
ครับผม เอางี้นะฮะสำหรับสิ่งที่ผมสัญญาไว้กรอบรูป3ชิ้นของเรารอสักครู่เดียว
หรอแป๊บหนึ่ง
แฟนคลับห้ามกลับนะฮะใครอยากได้รอลุ้นนะครับ
พี่ให้เขานอนนี่เหรอครับ
ก็ดีนะโอเควะนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราอยากจะให้ทั้ง3คนนะฮะได้ขออนุญาตได้
กลับห้ามกลับ ครับ
ฝากผลงานนะฮะเริ่มจากเส้นก่อนนะมีอะไรอยากจะฝากสำหรับชาวขอนแก่นไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ
โหสุดยอดมากๆเซน
ฮะ
ยัง
นี้
ยัง
ครับผม นะ
ขออภัย
มาเซนจัดมา
ครับผมก็ตอนนี้นะครับมีรายการนะครับ
ครับ
Star Club นะครับเป็นพิธีกรอยู่ทางช่อง Act Channel นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ9 โมงถึง 10 โมงนะครับ
โอเค
แค่นี้เหรอ
ถูกแล้ว
มีอะไรอีกไหม
ก็
ละคร
ละครดอกสุกครับจบไปแล้วไปดูย้อนหลังได้นะครับยังไงให้ใครยังชอบชื่นชอบอยู่นะครับ
ถูกต้อง ครับผม
นั่นก็เป็นผลงานนะฮะติดตามเซนด้วยแล้วก็
ฝาก น้องเซนนะคะน้องเซน
ของรุจนะครับวันนี้ชัดเจนแล้วแหละว่า
เอาให้รีบก่อนดีกว่า
โอเคเอาพี่ก่อนโอเค
ไม่ได้ของดีต้องมาตอนท้าย
อ่
ก่อน
อ่านรุดก่อน
นะครับ
อย่าเพิ่งสับสนนะอย่าเพิ่งสับสนนะโอเคว่า
ก็
ก็ตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มที่3อยู่นะครับเร็วๆนี้น่าจะได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวส่งให้ทุก
อ่าฮะ
ว้าว
ที่นะ แล้วก็ อะไรครับทำไมทำได้อย่างนั้น
ไม่เราจะบอกว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะต้องล็อกแน่ๆใช่ไหม
อ๋อไม่ขนาดนั้นครับก็คงจะเป็นเดิมๆคือจะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนั่นเองอาจจะไม่เยอะ
นี่
แต่ว่าก็คงจะ เป็นอัลบั้มหนึ่งที่เราได้มีส่วนร่วมเยอะมากขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมงานมากขึ้นด้วยนะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ามันช้าหน่อยเพราะว่าเราอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่ตอนนี้ก็มีนอกจากอัลบั้มแล้วนะครับ
ครับ
เดินแบบนะครับถ่ายแบบซิกแพคนะครับผมเล่นละครนะครับซิทคอมละครเวทีนะครับไม่มีเลยครับ
โอ้โห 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 โอ้โหไม่มี สิ่งที่พูดมามันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้
นะฮะพูดเราไม่มีเลยนะครับ ก็จะมี เป็น VJ นะครับเป็น VJ พิธีกรนะครับอยู่ในช่องของGMM
อ่าฮะ
Music
อือฮึ
นะครับตอนนี้ก็ on air ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมเวลา6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับเป็นรายการสด
2 ชั่วโมงเต็ม โอเค
แต่ว่า
ทำไมอ่ะ
ผมไปแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นแหละครับ
จริงเหรอ
นะฮะ
น้องหัวเราะอะไรฮะ
ใช่ไหม ไม่หาตลอดเวลานะฮะนี่ครับ เอาเลย
สุดท้ายฤทธิ์
ลุย
ครับ
น้องยังให้แพ้เดี๋ยวน้องมา
ตอนนี้ก็กำลังมีละครยาวเรื่องใหม่ครับ
เรื่องอะไรครับ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
ชื่อเรื่องว่าชีวิตรักนักศึกษาแพทย์
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
อันนี้จริงป่ะ
ผมอยากรู้ว่าใครเป็นนางเอก
อ่ะ
ใครเป็นนางเอก
นางเอกนะครับเอาชีวิตรักไงนายจะมาบอกว่ารักเราไม่มีผู้หญิงที่เป็นนางเอกไม่ได้นะครับ
พี่บางทีพี่ก็ปล่อยนี่ไปเถอะนี่ก็คิดไม่ทัน
ไม่ได้ อยากรู้ไหมครับ
บางทีแล้วก็คิด
อยากรู้ไหม อยากรู้ เจอนางเอกหรือยังเจอนางเอกในใจยัง
ตอนนี้เป็นแฟนกับหนังสืออยู่ด้วยกันทุกเช้าทุกเย็นกินข้าวกินด้วยกัน
เอ้ย หนังสือมันออกลูกให้เราไม่ได้นะครับโอ้ นะ
ฟังดูตั้งใจเรียนมากเลยเนี่ย
มานี่
ต้องวางอนาคตไหม
อยากรู้ ก็ต้องมาอนาคตนะครับ
ใช่ เราต้องวางอนาคตแล้ว
อยากรู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีแบบ เข้าใจไหมว่าไปเรียนหนังสือใช่ไหมก็ต้องเจอน้องๆพี่เจอรุ่นพี่น่ารักอะไรเงี้ยพี่มีรู้สึกตรงไหมแบบพี่ใช่เลยอ่ะ
อ่าฮะ
พี่อย่าบอกว่าลิศไปมีแฟนกับใคร
พี่ยังไม่ได้บอกว่าเรามีแฟน
เพราะว่าหัวใจลิศมันอยู่ข้างหน้านี่แหละ
โอ้ คนไหนบอกมาคนไหนครับ ใครรู้ตัวเป็นแฟนนี้ยกมือขึ้น แอบอ้างทางนั้น เราเล่นเขาเป็นแฟนคลับเป็นแฟนที่น่ารักครับ
โอเค นะฮะนั่น
ต่อเลย
ค่ะ
ก็มีหลายๆอย่างให้ได้ติดตามอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เราขอในส่วนของนะครับท่านผู้ใหญ่ที่จะได้ขึ้นมามอบช่อดอกไม้ให้กับศิลปินของเรานะครับ
พิธีการใช่ค่ะ แทนคำขอบคุณขอเรียนเชิญเลยค่ะท่านแรกนะคะท่านรองศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิงสมใจสัตวหารนะคะท่านนายกสมาคมจัดฟันแห่งประเทศไทยค่ะขึ้นมามอบดอกไม้ให้กับน้องรุจค่ะ
เฮ้ย แม่
ค่ะ ยิ้มสดใสใจอิ่มบุญนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงของการ